ตอนนี้คุณภรรยามีตัวช่วยแล้วเราได้ช่วยอะไรไหมคะ
ผมช่วยเต็มที่นะฮะ ถ้าวันไหนเลิกงานแล้วกลับบ้านช้านี่โทรมาแบบบางทีความน่ากลัวคือถ้าโทรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่โทรมาเลยอ่ะ
อ๋อ
จะเป็นลมเลย
น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่า
ทำไมคะมันมันมีเซนส์ยังไงคะ
โอ้โห คือไม่ได้แค่ต้องไปไปไปอุ้มลูกก็ต้องมาง้อเมียด้วยกลับบ้านช้าอะไรเงี้ยบอกไปโกรธเด็กสิเด็กที่ออฟฟิศถ่ายงานนาน
อ๋อ
มีวันหนึ่งผมจำได้ว่า กว่าจะกล่อมลูกได้ห้าทุ่มกว่าจะง้อเมียเสร็จเที่ยงคืนตีสี่ตื่นไปกองถ่ายต่างจังหวัดแล้วว่าจะตายอ่ะ
เออ
ผมผมไปถึงสระบุรี
นี่คือ นี่คืออะไร
ผมพูดผมก็เล่าให้ฟัง
อ๋อ
แต่แต่แต่ไม่กล้ามองเขาเลยนะ ทีมงานบอกว่าหน้าหน้าตาดูอ่อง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 แน่นอนครับ
อ่ะพอเห็นภรรยาได้แบบมีตัวช่วยอย่างบูสเตอร์เป็นไงบูสต้าเป็นไงคะ
สนุกมาก โอ้ยดีมากเลยพุต้าดีมากดีมากดีมากเพราะเขามีความสุขผมมีหน้าที่คอยชาร์จให้เขาชาร์จเครื่องให้เขาแล้วก็บอกให้หยิบตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ก็หยิบไปเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ง่ายแล้วก็เสียงเงียบ
อ๋อ คือ
เราก็หลับได้สบาย
เขาไม่ทรมานเหมือนคุณแม่ทั่วไปเราทำการบ้านเยอะไหมว่าเอ้ยเราจะหาอะไรมาให้ภรรยาเราดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่ต้องครับเขา ส่อง
ไม่
เขาโซ
ทั้งฝั่ง
เครื่อง
เอง
ทั้งวัน
เครื่องเขาต้องเงียบจริงนะตอนกลางคืนตื่นมาปั๊มอะไม่
อืม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ตื่นเลย
อ๋อ
เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย
เธอตั้งใจไม่ตื่น
มันไม่ใช่แบบนั้นที่รัก
คือเครื่องมันเงียบจริงๆใช่ไหม
ให้ฉันเดินสะดวกหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เออเป็นไงบ้าง
ไม่รู้มันเงียบจริงเงียบจริงเงียบจริงแต่ดีจริงนะดีมันเขาเขามีหลายโหมดคือไม่ใช่อะไรเพราะว่าตอนตอนที่อยู่อยู่อยู่ที่โรงพยาบาลพยาบาลสอนผมก็จำวิธีการกดมาแล้วพอกลับมาบ้านกลัวเขาจำไม่ได้ก็บอกให้กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้
โอ้ฉันจำไม่ได้ด้วย
เราก็คือใช้เป็น
ฉันเป็นคนบอกเธอนะ
เออเราก็คือใช้เป็นไปด้วยเลย
ตอนแรกอ่ะ ใช้ก็มาใส่เต้าตัวเองด้วยเลย ใช่ไหมฮะแบบนั้นเลยเรียบร้อย ครับ
อ่าค่ะเป็นไงบ้างคะน้องเอมีตอนนี้เป็นยังไงบ้างกี่เดือน
น่ารักมากครับน่ารักมาก
กี่เดือนแล้วคะ
กำลังกำลังจะกำลังใกล้สองใกล้สองเดือน
ผมยอมรับ อีกประมาณหกวันสองเดือนครับ
นี่
เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถเรียกพ่อกลับบ้านได้เร็วที่สุด
อ๋อ ปกติยังไงคะ
ภรรยาก็เรียกกลับไม่ค่อยได้โอเค
เราต้องส่งลูกไป
เขาส่งเขาพอจะเลิกงานเขาส่งคลิปมาพี่พอเห็นคลิปปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
ไปจะเลิกกองจะกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยเรียบเลยก็
เออ
คือบางทีเราประชุมงานเสร็จใช่ไหมต่างจังหวัดก็จะแบบคุยงานกันต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่
ไม่ต้องคุย
ไม่คุยเลยเสร็จปุ๊บคุยเองเลยกลับเลยอะไร
มีมีทะเลาะเรื่องการเลี้ยงลูกกันไหมคะ
ไม่มีไม่มีผมยอมหมดเลย
อ๋อ
เอาเขาเป็นหลักเลยครับผมยอม ง่ายๆแต่ถ้าลูกนอนกับเขาจะนอนท่าเรียบร้อย
อืมแล้วถ้า
หรือไม่ก็มีแบบเอามือเหมือนผมมานอนเอามือขึ้นมาข้างบนแต่ให้นอนกับพ่อเนี่ยหัวทิ่มตูดโด่ง
เออ
ทั้งขำทั้งตดเต็มไปหมดเลย
จะมีท่าท่าแปลกๆเวลานอนกับพ่อไม่รู้ว่าท่าอะไรของเขา
ใช่ใช่ใช่ เออเขาจะมาแบบแปลก
เป็นเองเหรอคะ
เป็นเองหรือหรือว่าเขา พยายามจะจะสอนท่าสวยๆให้เขาแล้วแต่เขาไม่ได้อ่ะ
ๆลูกเขาไม่ได้จริงๆอ่ะอยู่กับผมแล้วแบบมีวันหนึ่งอะหัวมาปักจักแร้แล้วขาชี้แล้วก็นอนหัวเราะไปด้วยงงว่าลูกเป็นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่หลับนะ
แต่ก็เป็นแต่หลับแต่หลับแล้วหลับดีหลับดีใช่
ก็เลยไม่กล้าปลุก
เออตอนนี้หน้าเหมือนใครคะ
ใช่ เหมือนผมครับ
เอ้า
อันนี้ไม่ต้องถาม
รีบเลย
มินิมี่ก๊อปปี้ไทยเอมาเลย
เออ มีการแบบถามแบบคนรอบข้างไหมคะว่าเหมือนใครอะไรเงี้ยไม่ต้องถามเลยเหรอ
ไม่ต้องถามดูอ่านในคอมเมนต์ก็รู้แล้วครับแบบนี้มันแน่นอนเลย
ดีเอ็นเออยู่บนหน้าลูกเลย
นึกว่าเอาหน้าเป็นแนบเครื่องมาแบบนั้น
โอ้
พิมพ์นิยมเลยพิมพ์นิยมเลย
เวอร์มาก
อ่ะมีมีมีคางเหมือนแม่กับเวลายิ้มตาตาตางอตาสละอีเหมือนแม่
คาง แล้วเขาได้ยิ้มตาสละอีก
แล้วแล้วก็แล้วก็เพศเดียวกับแม่
ภูมิใจไหมภูมิใจไหมคะหน้าลูก
โอ้ที่สุดเลยภูมิใจมาก รู้ว่าหน้าตาของเราก็น่ารักนะเนี่ย แต่เป็นตอนเราหน้าตาไม่ใช่แบบนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบเปรียบเทียบแต่แบบผมกับตู่ไม่ค่อยมีรูปตอนเด็กเท่าไหร่อะฮะ
อ๋อ
ใช่แต่ดูเขาดูเขาตอนนี้แหละแต่งงว่าเหมือนที่ตู่พูดอะ ศัลยกรรมมันถ่ายทอดพันธุกรรมได้ทำไมลูกตาสองชั้นนะ
ไม่ตอนแรกงงมากพอลูกออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเธอศัลยกรรมมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้วเนี่ยเพราะว่าเหมียวเหมียวออกมาตาสองชั้น
เออ
แต่สองคนนี้ที่ตาสองชั้นนี่คือทำทั้งคู่
ทำทั้งคู่นะฮะเราเฉาะมาหมดเลยนะฮะ
เป็นเหมียวเหมียวออกมาเป็นตาสองชั้นเลย
ใช่
น่าจะข้ามรุ่นไปเหมือนรุ่นพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะวัยรุ่นแบบรุ่นพ่อแม่เพราะอย่างแม่ผมก็ตาสองชั้นเลยเนี่ยครับ
ใครใคร spoil ลูกมากกว่ากัน
เอาจริงๆเขาก็ spoil เถอะ
เออ
ผมอุ้มลูกก็ไม่ spoil ลูกพอตาก็
ไม่เขาจะเนี่ยจะ spoil เรื่องชอบซื้อของซื้อชุดซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะ spoil ลูกเรื่องกิน
อ่า
ลูกร้องเหตุผลเดียวที่ลูกร้องคือหิวหิวแน่ๆหิวแน่ๆเธอ
หิว
อ้วนมากเลยนี่คะ
เธอดู เธอ
เหมือนพ่อแน่นอน
เธอดูเพิดหรือยังเขา
อ่า
เช็คแล้ว
ท้องอืดหรือเปล่าเขาแบบ
เช็คแล้วเช็คแล้ว
แบบห่อตัวแน่นไปหรือเปล่าหิวเขาหิวเขาหิวหิวจะหิวตลอดเวลาไม่ได้
แล้วผมชอบมากเลยเวลาแบบคือเวลาเขาปั๊มใช่ไหมเขาก็ให้กินเต้าหนึ่งแล้วก็ปั๊มไปด้วยแบบแบบแล้วก็เก็บนมอย่างเงี้ยพอบางทีลูกแบบเริ่มดื้อเริ่มอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนแบบใส่คัพฟีดให้เขานมที่แม่ปั๊มมาให้ให้เขาแล้วถึงเวลาแบบเขาร้องโวยวายมากๆพอเขาเริ่มอิ่มปุ๊บก็จะยิ้มน้ำนมจะไหลจากข้างๆปากแล้วมันยังเหลือเสียดายไงกินไปให้หมด กินไปให้หมดเติมไปให้หมดก็นั่งยิ้ม
ใช่ต้องบอกเขานั่นก่อนฉันจะเอาออกมาได้เธอต้อง
ใช่
เออ
ให้กินให้หมด
แล้วบางทีอ่ะเด็กเนี่ยมือเขาขยับ
หมด เออ
เขาไปตบนมหกปุ๊บ
เออ
เขาดุผมทั้งลูกเขาบอกว่าไงเหมียวหมี่โดนทั้งคู่เลยเห็นไหมอย่าอย่าซ่าดิลูกอะไรเงี้ยก็โดนไปด้วยกันสนุกดีฮะเลี้ยงลูก
เออเป็นคุณแม่สายดุ
เปิดประสบการณ์
ไม่อยากให้นมหก
ไม่อยากให้นมหก
เออ
ไม่อยากให้นมหก
ตอนนี้แบบมีการแบ่งเวลาไหมคะก็แบบเลี้ยงช่วงไหนคุณคุณตู่เอ้ยคุณพี่วินมารับกะกะกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบ่งแบ่งค่ะ
แบ่งแบ่งแบ่งเวลาคือเราจะมีพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าวินทำงานเยอะแล้วก็ตัวกลัวตู่เครียดเรื่องตู่ก็ทำงานเหมือนกันก็อย่างหลังๆก็คือตอนตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ย
อยู่กับเรา
พี่เลี้ยงเขาจะมาอยู่กับเราแล้วหลังเที่ยงคืนจนเช้าพี่เลี้ยงเขาจะมาดูต่อให้ใช่ไหมฮะก็หกโมงเย็นพี่ต้องรีบกลับบ้านให้ทันถ้าไม่ทันอ่ะตู่ก็จะให้นมมันนอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาวินกลับมาวินจะเช็คเพิดเสร็จแล้วสามทุ่มก็ช่วยตู่ดูพอตู่ให้นมเสร็จก็จะเอามาอยู่กับวินต่อประคองยาวๆไปอะไรเงี้ยบางทีเขาหนีไปดูคอนเสิร์ตบ้างอะไรก็ก็
แล้วเราก็นอน
เออแต่ก็ถือว่าให้เขาได้แบบรีแลกซ์
ก็เข้าใจ เพราะ
ไม่ใช่คือต่อมเวลาเรามีความสุขอะไอ้ต่อมที่มันหลั่งสารบางอย่างมันอยู่ใกล้ต่อมน้ำนมมันจะทำให้น้ำนมมันไหลออกมาเยอะ
ใช่ ครับ ไม่คือมันดีมากครับเหมือนเขามีความสุขแต่ผมเครียดมากกลัวเอาลูกไม่อยู่
ใช่โทรเช็คสักพักหนึ่งเป็นไงเธอไม่ได้แค่นี้ก่อนนะแค่นี้รอลูกร้องลูกร้อง
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เออ
เปลี่ยนห้องมีแค่นั้นเปลี่ยนหกเจ็ดแปดเก้ามุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่ไว้ใจใช่ไหมคะลูกอยู่กับพี่วินแบบโดยที่เรา
โอ้ต้องผมเป็นพ่อนะครับต้องไว้ใจสิครับ
ไม่หมายถึงว่าความแม่เขาอาจจะคล่องกว่าอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ ผมก็ได้อยู่นะ
เออ
เขาก็เขาก็ได้อยู่ค่ะเขาก็ได้อยู่
ผมก็ได้อยู่ ป้อนนมลูกก็เก่งเปลี่ยนเพิร์ดก็ดี
อาบน้ำได
เคย
อาบน้ำ
้
เคยชิมเคย
ได้
อาบน้ำได
ชิมน้ำนมไหมคะ
้
ชิมครับอร่อย
เป็นไงคะอ๋อ
อร่อย
ชิมยังไงคะ
ชิมตอนหกไม่ใช่จากเต้าครับ
อ๋อ
อันนั้นไม่ได้ไม่กล้าแย่งลูกเดี๋ยวเราตกกระบาล อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้ฮะอันนั้นไม่ได้
พอพอมาหนึ่ง
หมายถึงว่าปั๊มเสร็จแล้วก็ขอชิมหน่อยเหรอคะ
บางที
ใช่แรกแรก
มันหยด ผมก็แอบป้ายชิมดู
อ๋อ
อย่าทำนมหกสิจ๊ะอะไรเงี้ยจะได้นะฮะ
อ่า มีหนึ่งแล้วจะมีอยากจะมีสองไหมคะ
คิดอยู่
เบอร์สองนะเบอร์ทู
คิดอยู่ผมอยากมีนะคือตอนแรกคุยกับตู่เห็นเขาทรมานเขาเจ็บแผลเขาเป็นลมเลยผมแบบ คนเดียวก็พอละมั้งแล้วอายุเราเริ่มเยอะมากก็จะโกวิ่งกับลูกไม่ไหวแต่พอเห็นปุ๊บมิวมีหนูทำไมโตเร็วจังอะลูกยังไม่สองเดือนเขายืดแบบยาวมาแบบแล้วหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยแบบ ตายแล้ว moment นี้แล้วพี่มิกก็บอกผมแต่วันแรกที่ลูกออกมาให้วินหอมแก้มลูกทุกวันนะโอ้ผมฉกเป็นงูเลยอะฉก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 ผมเลยรู้สึกว่าถ้าโตเร็วขนาดนี้เนี่ยจะไหวปะวะ
เออ
ต้องมีคนหนึ่งไหมอะ spare อะไรอย่างเงี้ย
สแปนรู้เป็นสแปน
กาแฟ
ไม่แบบแบบความสุขอยู่กับเรานานๆหน่อยแต่
เออ
ผมอยากได้ลูกสาวอีก
เออ
ผมชอบแต่เด็กผู้หญิงเดียวเลย
ถามถึงวันนั้นที่มีคน
ห่วง
อะไรนะฮะ
บอกว่าเราทิ้งลูกภรรยาวันที่งูเข้าบ้าน
เออประมาณยังไงครับพี่
อ๋อ วันนั้นผมจัดการแล้วงูมันหนีไปไหนไม่รู้
ยังไงครับพี่ตู่
ผมแค่ไปซื้อเกม เขาก็ตีซะใหญ่เลย
ซึ่งนานมาก
ก็กว่าจะไปถึงนะที่รัก
โลกต้องรู้ว่าเธอไปซื้อเกม
ก็นั่นแหละของออกใหม่ของต้องมีอ่ะก็ไปอยู่แต่ก็เรียกเรียกยามที่บ้านมาเอ้ยเรียกเรียกพนักยามที่หมู่บ้านมาแต่ผมอ่ะตั้งแต่บ้านเก่าตัวก็ไม่เคยมีหลุดเข้ามาก็ไปจับเองแล้วผมก็เลยซื้อไม้จับไว้สองอัน คราวนี้ standby ที่บ้านพร้อมสองไม้เลย
มันเริ่มเราเริ่มน่ากลัวขึ้นไหมคะว่าเรามีลูกเล็กในบ้าน
ใช่เราต้อง
ไม่ครับเพราะว่าผมอยู่ในบ้านมิดชิดหมดเลย
อ๋อ
ส่วนสวนเนี่ยทุกเช้าจะมีคนสวนเนี่ยเขาคอยมาดูให้
อ่า
แต่หมู่บ้านเรามันอยู่ตรงบางนามันมีธรรมชาติเยอะผมว่ามันไม่แปลกที่จะมีสัตว์เข้ามาบางทีตะกรวดก็มาวิ่งเข้ามา
มันตัวใหญ่มันเห็นได้นะอันนั้นในกรง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่แต่ผมก็ก็ขำเขาบอกว่างูอ่ะจะมากินคางคกแล้ววันนั้นเปิดกล่องไปคางคกเขากำลังขี่กันอยู่แบบ
เฮ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงวะไปขัดความสุขหรือเปล่าแต่บอกว่าขออัญเชิญเขาออกนอกบ้านไปก่อนเดี๋ยวงูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบนั้นไปแต่ว่า ก็ดีเลยว่าไม่ค่อยมีอะไรแต่มีวันนึง ที่หมู่บ้านเขาเดินมาบอกว่า ดูดีๆนะเพราะเขาเจอตัวแม่มันอะ
อืม
เลื้อยเข้ามาในบ้านแต่เขาบอกว่ามันเป็นงูเห่าไอ้เราก็ไม่รู้เห่าไม่เห่าจริง
ค่ะ
อืม
แต่พอไปย้อนดูเทปอาจจะเป็นเวลาที่มันสั้นผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่ก็มีคนสวนเข้ามาดูทุกวันแล้วตอนนี้ต้นไม้พอมันเนื่องจากหน้าฝนใช่ไหมฮะไอ้ไม้ดอกบางต้นเขาก็ เสื่อมไปเสียชีวิตไปแล้วก็เอาออกมันก็จะมองเห็นง่ายขึ้นคราวนี้จะมองเห็นเป็นแนวเลยว่ามีหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็ปลอดภัยครับไม่มีปัญหาอะไร
ก็ให้คนสวนดูเช็คให้ทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่ตู่ที่เราเจอการตอนนั้น
หัวอกหัวอกแม่ตอนนั้นห่วงลูก
เออ
ตอนนั้นตอนนั้นเราเราอยู่บนห้อง
อยู่บนห้อง
อยู่บนห้อง
ผมว่าต้องถามพี่เลี้ยงดีกว่าครับ
เออ
แต่พี่เลี้ยงอะเจอพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาเอาเบบีมาอยู่กับเราแล้วเขาก็ลงไปกินข้าวแล้วเขาก็เหมือนเห็นอะไรแบบ
ใช่ ใช่
แบบผ่านผ่านตาแวบๆมา
จริง
แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบแล้วเผอิญมีมีเด็กอีกคนนึงซึ่งเขารู้ว่างูแน่นอนเขาบอกอย่างเงี้ยงูก็เลย
อืม
มีพิษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไปไปไปเปิดเปิดหาเจอจริงๆก็เลยเริ่มเรียกยามในหมู่บ้านมาจับ
เหมือนพี่เลี้ยงเขากลัวเขากลัวคางคก เขามองไปทำไมหางมันใหญ่จังวะ
มิกมิก
มองไปตรงนู้นก็เลยอ้าวไม่ใช่แล้วนี่
เออ
มันเป็นผิดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มิกมีคนถามบ้านเลขที่เยอะไหม
มีเยอะแต่ขอโทษนะครับถูกกินเรียบผมก็โดน
เยอะเยอะเยอะ
ไม่ได้รับประทานหรอกครับ เลขรถเลขอะไรไม่เคยได้สักทีหนึ่งเลย
ทำไมต้อง
ผมตีไม่เป็นอ่ะ
ทำไมต้องขึ้น
อัดอันเหรอ
มือ
ขึ้นทำไม
โดนไปเยอะเหรอ
หมดเยอะมากกว่าจะถูกเขาแต่ละใบนี่หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันมีความสุขครับ
อ่า
เพราะผมมองไปในเพื่อนผมทั้งนั้นเลยโดนทุกคนเลยครับไม่มีใครรอดหรอก
เอ่ออ่ะตอนนี้วางแผนน้องยังไงบ้างอนาคตน้องแบบหาโรงเรียนหรือยังหรืออะไรถึงขั้นนี้ไหมคะ
ตอนนี้เริ่มดูโรงเรียนเนาะ
ผม ผมเริ่มดูแล้วครับแล้วโชคดีตรง
โอ้ น้องสองเดือน
สองเดือนเพราะว่าผมคิดแล้วว่าผมเห็นหลายๆคนอ่ะเวลาเขามีบ้านอยู่ไกลอ่ะซึ่งมันแล้วแต่ความคิดนะถือว่า
อืม
ผมทำบ้านบ้านหลังแรกแรกหลังแรกในชีวิตทำสวนทำสระว่ายน้ำไว้ให้น้องอยากให้น้องได้ใช้ facility เต็มที่ไม่อยากให้มันมันไกลมากๆอืม
คือไม่อยากให้เขาแบบออกจากบ้านตั้งแต่มืดแล้วก็กลับมามืดอย่างเงี้ย
ใช่แล้ววันนี้มันมีโรงเรียนใหม่ international เป็นแบบแบบสุดแบบแบบอังกฤษนะใช่ไหมเขาจะมาเปิดใกล้บ้านมากเลยกล่าวว่าที่รัก
เอาใกล้บ้านหลักๆ
เอาตรงนี้แหละ
เออ
คือเราเลือก
เอาใกล้
เล็งแล้ว
เลือกใกล้บ้าน
บ้านเลยเล็งเลยเอาใกล้บ้านเลย
จองจองยังคะ
เขาบอกเปิดสองหกครับเปิดสองหกครับ
อ๋อ
ใช่
ผมไปช่วยเดี๋ยวผม
ปีหน้าปีหน้า
ใส่หมวกช่วยลงเสาเข็มเลย
อ๋อเราจะเป็นรุ่นแรกของโรงเรียน
แน่นอนครับแน่นอนเบิกเลย
ใช่ คิดไว้นะคะแต่ว่า
กะเลยแบบนั้น
แถวบางนาก็โรงเรียนก็โรงเรียนเยอะเดี๋ยวเราก็คงต้องไป
ใช่ครับ
visit visit แต่ละโรงเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนรักผมเขาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกเขาโตกว่านัดกันไว้ว่าเดี๋ยวอุ้มไปด้วยกันจะได้ฝากกันไปฝากกันกลับ
นัดกันไว้นัดกันไว้ว่าไปโรงเรียนเดียวกัน
อ่า
ได้อะไรเงี้ยผูกปิ่นโตกันไป
ถามพี่ถามพี่ตู่เรื่องพี่เลี้ยงหน่อยค่ะตอนนั้นเห็นกังวลเรื่องแบบการหาพี่เลี้ยงก็คือ
ครับ
ตอนนี้เราได้แบบคนที่แบบ
ใจไหมคะ
ได้ได้พี่เลี้ยงแล้วอะค่ะคือ
ถูกใจครับ
ค่อนข้างถูกใจถือว่าเราโชคดีมากก็คือหลักๆคือเรื่องความสะอาดแหละที่เราที่เราที่เรากังวลเนาะซึ่งเขาค่อนข้างแบบคือดูแลน้องดีมากแล้วก็สะอาดดั่งใจเรา
อืม แล้วก็อย่างหนึ่งคือ
แต่ว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ก็ต้องมีการปรับ
ต้องมีการปรับนะครับผมว่า
กันอยู่แล้วว่าแบบ
มันเป็นธรรมดา
กับเอ่อเรื่องเวลงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือโอเค
เพราะเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดเวลาในทุกๆอย่างเนี้ยแต่พี่เลี้ยงเขาเขาจะชิวๆนิดนึงแต่ว่าแต่ข้อดีเขาเยอะมากคือ ลูกผมร้องให้ตายอ่ะส่งหาครับแป๊บเดียวเงียบเลย แล้วมีวันหนึ่งผมขำมากเลย
เอาอยู่
วันนั้นวันที่ตู่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยอ่ะแล้วแบบ
ดูละครเวทีดูคอนเสิร์ต
เออละครเวทีเอ้ยไม่ไม่ไปไปเธอเธอเธอไปดูวันนั้นไปดูคอนเสิร์ต เสร็จแล้วผมอ่ะก็กลับมาจากจังหวัดผมก็อุ้มลูก พี่เลี้ยงเขาก็เอามาส่งให้ผมแล้วเขานอนบนหน้าอกพี่เลี้ยงอ่ะอกผู้หญิงก็นุ่มเนาะนุ่มเสร็จพอมาถึงอกพ่อมันเป็นกล้ามไงผมก็กะโอ้ยนอนบนเตียงเลยเอาผ้าปูแล้วลูกมาลงโอ้ยกอดเสร็จปุ๊บเข้าหัวหม่งก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก็มองนมมันเป็นแผ่นวะแล้วเคาะก๊อกก๊อกคราวนี้ร้องจากแล้วไม่หยุดเลย
อ๋อ
เขาชอบไปอุ่นๆซอฟๆนี้ก็ส่งกลับไปหาพี่เลี้ยงแล้วก็เงียบเลย
เนี่ยอ่า
พ่อก็เลยนั่งน้ำตาซึมแบบลูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าลูกติดพี่เลี้ยงพ่อก็บอก
ก็แต่คือเขาพอห่างไปสองวันด้วยไงฮะพอเขาไม่เจอหน้าก็เลยแบบ
อ่าใช่ค่ะเขาไปทำงานต่างจังหวัดสองวันพอกลับมาแล้ว
ครับ
เขาไม่คุ้นอ่ะ
ตอนนี้ถ้า
ใจแป้วเลยไหมตอนนั้น
มันก็ไม่แป้วรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะนมอยู่อยู่ในมือผม
อ๋อ
สุดท้ายพ่อก็ฟีดให้อยู่ดีกินสิลูกมองหน้าพ่อไว้
อ่า
อ๋อแต่ก็ยัง
กลับมาอยู่จุดเดิม
ก็ยังเต็มที่กับงานกันอยู่ใช่ไหม
เต็มที่ครับเต็มที่ก็ก็ตอนนี้ก็หลักๆก็เที่ยวฟินกินฉ่ำของของของไทยรัฐก็ออกจากจังหวัดเยอะมากแต่พอเลิกเสร็จปุ๊บก็ก็รีบกลับมาเลี้ยงลูกเลยครับ
เยอะมาก
บางทีก็ บางทีก็ ออกจากบ้านตีสี่กลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องมาเลี้ยงลูกก่อนแบบนั้น
มีลูกสาวนี่มาช่วยเติมเต็มความสุขให้ครอบครัว
ที่สุดในชีวิตผมเลย ที่สุดเลยผมไม่เคยคิดว่าการมีลูกมันจะดีขนาดนี้ครับผมรู้สึกว่าตอนที่ตอนที่ตู่ท้องเดือนเดือนแรกถือว่า ชีวิตเราจะเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะแต่พอมีวันนี้เนี่ยโอ้โหลูกเอ้ยเอาไปทุกอย่างเลยลูกเอาไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยมีความสุขมาก
เสร็จเลย
เสร็จเลยเสร็จเลยทุกอย่างเขาหมดเลยของเล่นทุกชิ้นของพ่อเป็นของลูกหมดเลย
ลูกอยากได้หรือเปล่า
รู้อย่างนี้มีนานแล้วป่ะคะพี่
ลูกอยากได้สิ
ดูงี้ไม่นานแล้ว
รู้อย่างนี้มีนาน
ลูกผมผมผมก็เพิ่งพร้อมนี่แหละฮะแต่พยายามสี่ปีแล้วนะฮะกว่าจะได้เข้ามา
พยายามอยู่
พัฒนาบำรุงตัวเองสุดฤทธิ์อยู่
ถามพี่ตู่เรื่องเรื่องงานค่ะเรื่องผู้จัดเนี่ยทำไหมคะตอนนี้กำลังเป็น
งานละคร
baby เลี้ยง baby
ตอนนี้ของงานละครน่าจะน่าจะพักก่อนเพราะมามาทำงานในส่วนของบริหารของช่องด้วยอะค่ะดูดูการตลาดแล้วก็เรื่องงานขายของช่องด้วยอาจจะพักก่อนแต่ว่าไม่ได้เลิกไปเลยนะคะยังไงก็ต้องกลับมาทำแต่ตอนนี้ถือว่าทำละครแนวตั้งอยู่ในอยู่ในออนไลน์ของของของช่องสามอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
ละครละครสั้นตึกเตยใช่
อืม
เหมือนวิกฤตตอนนี้มันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนให้เพื่อความอยู่รอดใช่ไหม
หรือว่าเราไม่สะดวกเพราะว่าเราต้องทำหลายอย่าง
จริงๆ หนึ่งก็คือไม่อาจจะแบบไม่ไม่สะดวกด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็คือลาคลอดอยู่ด้วยค่ะก็เลยต้องแล้วพอดีเมื่อตะวันลับฟ้าจบพอดีก็เลยตอนนั้นก็คือ plan จะมีน้องก็เลยหยุดหยุดตัวเองแต่ตอนนั้นเป็นการ plan แล้วก็ตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะทำเรื่องใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกต้องมาบริหารช่องก่อนแต่ว่าก็ก็คิดถึงงานละครนะก็เลยมาทำละครสั้นละครสั้นตึกเตยนั่นแหละอืม
ใช่
กระแสเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นละครแนวตั้ง ดีค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม
เอาผู้ใหญ่ใจดี
สนับสนุน
ที่สนับสนุนด้วยค่ะ
ครับ
การทำงานมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะจากละครเป็นแบบมาเป็นอะไรละครแนวตั้งเป็นแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
แพลตฟอร์มออนไลน์
สำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะแต่ด้วยเราทำงานแบบทีวีด้วยเนาะแล้วเราก็เป็น influ ด้วยอ่ะมัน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 เลยเปิดเป็นเรื่องไม่ยากอ่ะ
ก็สองอย่างมารวมกัน
ใช่
ให้มันกระชับขึ้นเนื้อหาชัดเจนลูกค้าเข้าตรงโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอะไรแบบนี้ก็จะรู้กำหนดได้อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเราก็ทำทำมาโอ้เราทำเพจมากี่ปี
แปดปีแล้ว
เออนานแล้วเราก็เลยรู้สึกค่อนข้างคุ้นเคยกับโลกออนไลน์มากๆ
แปดปีแล้วครับ
ค่ะ
โอเคค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากๆนะค
ะ
ะ
รับขอบคุณมากๆครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าน้อง
พ่อชอบกินบะหมี่แม่ชอบแมว